เมื่อมีลูกค้าโทรมาสอบถามว่าบริการของรถขุดคูโบต้ามีดีอย่างไร เดี๋ยวจัดให้ครับ ต้าของเรามีการตรวจเช็คสภาพฟรี เก้า ครั้ง สอง ปีหรือ สองพัน ชั่วโมง แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน
รับประกันสินค้าคุณภาพ สอง ปีหรือ สามพัน ชั่วโมง ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ให้คำปรึกษาฟรีไม่มีวันหยุด
พบกับจุดบริการใกล้บ้านท่านกับโครงการ Service Day สองครั้งต่อหนึ่งปี
บริการดีๆต้องคูโบต้ามิตรแท้กระบี่
ที่นี่ที่เดียว